ครับวันนี้ก็จะพามาที่งาน Commart Thailand Bangkok 2023 ที่ Bitec Bangna นะครับท่านผู้ชมครับ พอเดินเข้ามาในฮอลล์นะครับก็จะ เห็นป้ายบอกว่างานเริ่มวันที่เท่าไหร่นะถึงวันที่3 December นะครับแล้วก็ งานนี้นะครับนะมี คอมที่ มีคุณภาพแล้วก็ ราคาถูกๆนะครับมากมายนะครับที่มาให้ท่านเลือกซื้อเลือกช็อปกันอย่าง นะอย่างร้าน GIB หรือ JIB นะครับนะ เป็นร้านที่ใหญ่มากนะครับเป็นบูธที่ใหญ่มากนะครับนะ แล้วก็มีพวก computer ยี่ห้อต่างๆนะครับที่เราจะมาเลือกช็อปได้นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ นะครับโน้ตบุ๊ก ของ MSI นะครับหรือไม่ก็จะเป็น ปรินเตอร์นะครับของ Epson นะครับในตระกูลเครื่องพิมพ์ ต่างๆนะครับเนี่ยเป็น Epson นะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรียกว่ารีไซเคิลนะครับนะโอ้โหเป็นสุดยอดเลยนะครับนะนวัตกรรมใหม่นะครับ ลองไปดูไปชมกันนะครับนะ แล้วก็จะมี computer นะครับนะ ยี่ห้อต่างๆนะครับนะ ที่อย่างท่านที่เห็นนี่นะครับนะเป็นยี่ห้อ หลายยี่ห้อหลากหลายนะครับนะก็ เชิญเข้าไปดูนะครับไปเลือกหาไปเลือกซื้อนะครับจับจอง ตาม เราต้องการนะครับนะตามสเปคนะ เพราะแต่ละรุ่นแต่ละสเปคราคาจะไม่เหมือนกันนะครับดังนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ใช้นะครับที่จะ ไปเลือกซื้อเลือกหานะครับ ในวันนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับนะ เนี่ยครับ เป็นคอมโน้ตบุ๊กนะครับนะ อยากจะให้ไปเดินดูเองนะครับนะ เนี่ยมีเกมนะครับใหม่ๆนะครับนะ ออกมาเห็นไหมครับสวยงามมากนะครับนะ โอ้โหรุ่นนี้นะครับนะ นี่ก็เป็น computer นะโน้ตบุ๊กนะครับนะหลากหลายยี่ห้อมากครับนะท่านผู้ชมครับนะ จนดูแล้วไม่หวาดไม่ไหวนะครับนะอยากจะเนี่ยอย่างเก้าอี้นะครับสำหรับที่นั่งสำหรับผู้ที่นั่ง เล่น computer หรือเล่นเกมนะครับนะก็มี computer เก้าอี้นั่งสำหรับ เล่น computer นะครับเนี่ยนี่คือตัวอย่างนะครับราคาก็ไม่แพงครับถูกๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อขึ้นอยู่กับสีสันนะครับนะ บางตัวก็สีแดงสีชมพูสีม่วงนะครับ นี่ก็เป็นเคสนะครับนะเคสรุ่นใหม่ๆนะครับโอ้โหออกแบบได้อย่าง สะดุดตาเลยทีเดียวนะครับนะก็ให้เลือก ซื้อเลือกหาได้นะครับในเคส ของคอมพิวเตอร์แล้วก็ในส่วนของ ร้านนะครับนะอันนี้แอดไว้นะครับนะเป็นร้านที่โอ้โหยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นบูธที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับเข้ามาชมนะครับโอ้โห นะครับเห็นแล้วก็ตะลึงนะครับนะ เพราะว่า เอามาลดเอามาแลกเอามาแจกเอามาแถมกันในราคา ที่ไม่ค่อยแพงนะครับนะถ้าท่านซื้อ computer ก็ต้องมาในงานนี้แหละเขาเรียกว่างาน Commart นะครับนะ ก็มาในงาน Commart ของ Commart Bitec Bangna เนี่ย ผมมาผมก็จะมาเห็นพวก floppy disk นะครับนะ เดี๋ยวนี้รู้สึกถูกมากนะครับท่านผู้ชมครับนะ ผมก็พก ซื้อมาประมาณ3ตัวนะครับ120 จิกะไบต์นะครับ120 จิกะไบต์128 จิกะไบต์ก็ ราคาประมาณ250 บาทนะครับนะ แต่จะมีราคาที่แพงกว่านั้นอีกนะครับนะ แล้วก็สูงกว่านั้นอีกก็มีนะครับนะรับประกันนะครับ3ปีนะครับนะผม ซื้อมาแล้วก็เขาบอกว่ารับประกัน3ปีอย่าเอากล่องทิ้งนะครับนะ เพราะว่าเขาลงทะเบียนให้เราแล้วนะครับนะเราไปสามารถไปเปลี่ยนได้ที่ห้าง GIB ทุกสาขาเขาบอกนะคือก็คือไม่ได้โฆษณานะครับเพราะผมซื้อแล้ว <laughs> ครับแล้วนอกจากนั้นนะครับบูธต่างๆโอ้โหนี่ยังเป็นบูธที่เรียกว่า คีย์บอร์ดเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นนวัตกรรมนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่สวยงามมากหลากสีสันนะครับโอ้เห็นแล้วก็เลยอดที่จะ ชักภาพหรือถ่ายวิดีโอมาฝากท่านผู้ชมไม่ได้นะครับนะ ปกติแล้วเราจะเห็นคีย์บอร์ดที่เป็นแบบบ้านๆธรรมดานะครับแต่คีย์บอร์ดรุ่นนี้เป็นคีย์บอร์ดที่เรียกว่าสร้างสรรค์นะครับนี่ก็มีเป็นเมาส์นะครับมีรุ่นหลากหลายรุ่นนะครับให้เลือกซื้อเลือกหากันโอ้มีทุกแทบทุกบูธเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นบูธของใครก็แล้วแต่ทั้งหูฟังนะครับนะ หูฟังไม่ว่าจะเป็นหูฟังไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ เมาส์นะครับนะเนี่ย นะแต่ละร้านนะครับก็จะมีทีเด็ดต่างกันนะอย่างคีย์บอร์ดนะครับอย่างร้านตะกี้กับร้านนี้นะครับจะแตกต่างกันนะครับนะเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ ก็จะออกปุ่มให้ดูสีสันตะการตานะครับนะ นี่นะครับ นะท่านที่เป็นนัก เล่นเกมทั้งหลายนะครับนะอย่าไม่ควรพลาดนะครับไปดูไปชมได้นะครับนะ นี่เป็นหูฟังนะครับหูฟังนะครับนะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะครับนะ ไม่แพงมากนะครับแล้วก็เป็นของที่มีคุณภาพด้วยนะครับนะก็ถือว่า อยากจะให้ไปชมไปดูเองแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับนะไปเลือกไปหาแล้วก็โดยเฉพาะในงานวันพรุ่งนี้นะครับนะ น่าจะ ลดแลกแจกแถมเพราะเป็นวันสุดท้ายคือวันอาทิตย์แล้วครับนะดังนั้นก็อย่าลืมนะครับไป เลือกซื้อเลือกหานะครับนะในงาน ของ การทำการงาน Commart นะครับงาน Commart ของปีนี้นะครับนะ ซึ่ง บอกได้เลยว่าเดินจนเหนื่อยนะครับนะเลือกจน ที่เรียกว่า นะ หาที่ร้านจนถูกใจนะครับค่อยไป จับจ่ายหรือซื้อ ให้ได้ตามความต้องการของเราเนาะครับนะครับ เมื่อเดินออกมาข้างนอกนะครับก็มีหลายงานมาเปิดบูธพร้อมๆกันนะครับนะ ที่ผมมาผมเห็นบูธของเซ็นทรัลมาลดแลกแจกนะครับนะเป็นบูธใหญ่อีกฮอหนึ่งนะฮอนี้ก็ รู้สึกว่าเป็นบูธที่เนี่ยนะมาลดแลกแจกแถมนะครับโอ้โหราคาลดเป็น 40-50% เลยไม่ว่ากระเป๋าไม่ว่าจะเครื่องใช้ต่างๆนะ ห้างสรรพสินค้านะครับนะ มาลดนะครับนะ แล้วก็เป็นบูธไทยเที่ยวไทยนะครับโอ้โหเนี่ยอยู่ข้างกันอีกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะก็จะแวะไปที่ท่องเที่ยวนะไปจับจองก็แวะไปได้ในบูธข้างๆกันนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับมีโอกาสก็มาเที่ยวกันแล้วก็มา